ช่วง Living Inspired by Hitachi เครื่องปรับอากาศฮิตาชิพัฒนาความเย็นให้ล้ำหน้าไปอีกขั้น เพื่อความสุขของทุกคนในบ้าน ด้วยการคิดค้น Scene Camera Twin นวัตกรรมกล้องคู่อัจฉริยะ ตรวจจับความร้อนและตรวจจับภาพ สามารถตรวจสอบอุณหภูมิ และตรวจจับตำแหน่งของคนที่อยู่ในห้อง พร้อมกระจายความเย็นได้ตรงจุดและเหมาะสม ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมใดๆ และนี่คืออีกขั้นแห่งนวัตกรรมที่ทำให้ฮิตาชิเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อเติมเต็มความสุขของทุกคนในครอบครัว
ตรวจจับภาพ ตรวจจับอุณหภูมิ อีกขั้นนวัตกรรมความเย็นกล้องคู่อัจฉริยะฮิตาชิซีนคาเมราด้วยเทคโนโลยีตรวจจับกิจกรรมตำแหน่งและอุณหภูมิของคน เพื่อกระจายลมเย็นตรงจุดและเหมาะสม เงียบ ปรับความเย็นอัตโนมัติ หลับสบายด้วย Air Sleep Sensor เครื่องปรับอากาศฮิตาชิซีนคาเมราเย็นตรงจุดหลับสบายยิ่งขึ้น
Hitachi.